โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมู SF Net เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาขายตัว3ดอกแดงกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ คิวสวยนะครับคิวสวยมากเลยนะครับสำหรับผมนะสถิติการชนะ2 จุด เอ้ย 82.07 นะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนะ เงินก็ 280,000 นะครับโอเคผมว่ามันก็โอเคปืนครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครบมือ ถือว่าใช้ได้ครับแค่ขาดซองทองอันเดียวนะครับ โอเค ขาดซองทองอันเดียวนะครับซองชักมีนะครับเอาใจคนที่อยากเล่นซองชักนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ3ดอกแดงนะครับก็น่าจะใกล้อัพได้มั้งผมว่าน่าจะใช่ โอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าอยากรู้ราคานะครับทักไปสอบถามกับ เจ้าของรหัสได้เลยนะครับแอดไลน์ไปและผมบอกเลยนะครับว่า ไม่มีเกียร์แน่นอนนะครับเขาไม่เกียร์แน่นอนนะครับถ้าเกียร์มาบอกผมเลยนะครับโอเค ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ